ล้างถ้วยเขาแต่แล้วพี่น้องมาดูความน่ารักของญาญ่านะคะ เฮ้ยข่อยก็อาบน้ำมาเลย มาดูจัดไว้ให้แล้วเด้อพิงว่าซั่นมาเบิ่งเด้อ แหนมเนืองพี่น้องโอ้ยเพิ่นจัดไว้ให้อย่างสวยงาม มีลูกชิ้นพร้อมไปไปกินกันเลยจ้าน่ารักที่สุด อากาศร้อนครับ มากินแหนมเนืองนำกันพี่น้อง ผู้ใดกินสูตรใดบ่ฮู้เด้อจ้าแต่ว่าข้อยกินแบบนี้มันก็แซ่บคือกัน บ่มีสูตรตายตัวมีสูตรตายตัว มีอันนี้แหนมเนืองนะคะมีน้ำจิ้มจะมีแตงมีพริก นะคะ กระเทียมข้างล่าง โหระพามีผักอันนี้คือเป็นเซตพิงซื้อมาจากขอนแก่น อืม เห็นบ่ ซื้อมาจากขอนแก่นพี่น้อง แล้วก็ ห่อเห็นบ่ ห่อไปเลยใส่แหนมเนืองเข้าไป แตงกวา มีกล้วยนะฮะ ปักพริกใส่หน่วยหนึ่งเลย มีผักผักแพรว ใส่เข้าไป น้ำจิ้มเพิ่มถั่ว มาไหม
หิวน้ำ
หิวน้ำ
น้ำเย็น
ไปไหนมาโอ้
ไปซื้อตู้ มาใส่หอ
ตู้ เอามายังไงตู้
ให้เขาเจ้าขนมาให้
โอ้
ให้เขาเจ้ามาส่งของ
โอ้โอ้ นี่แป้ง
คนเปิดพัดลมใหม่
เออ
คือมาเปิดไรอากาศ
ปิดไว้นะ
เย็นอยู่
เออหืม ตัวนอกแล้วมันขึ้นแหนมเนาะ
จะไม่เห็นอย่างอยู่บ่รู้
อืม
เก็บของใส่ตู้ คุณแม่ซื้อมาบ่เอ้ยคุณป้าซื้อมา
อืม ซื้อมาจากขอนแก่นอย่างได้ แต่ก็มาจากขอนแก่นแช่ตู้เย็นแหละ
ป้าคือว่าแผ่นแป้งมันเอาถิ่มบ่
บอนี่ดิแล้วไม่พอเห็น ไม่ได้แค่อัน ว่างไว้คนละหม่อง พี่น้อง อืม ยับมาจักหน่อย ห่อ ปลาใส่บักพริกเป็นหน่วยเผ็ดคัก บ่มีสูตรพี่น้องแบบใดแซ่บก็กินโลด ผู้ใดสิห่อจั่งใดก็ เลิศคือเก่าหั่นล่ะอืม อืม
หอนแฮงบ่อยากกิน
เมื่อยบ่
บ่อยากกินหยังเลยอะ อยากกินแต่น้ำอย่างเดียว
อากาศร้อนเป็นจั่งนั้นล่ะ หยิบกระเทียมมาให้นะ ข้าเจ้า ไม่ใช่บุญ อยู่มองอันอยู่โคกนะเห็นบ่ย่างไปอีกมันเป็นตะกร้าอยู่หั่นเห็นบ่ แตงกวาพี่น้อง เอามาจากสี่หาหัว บักพริกนี่ เผ็ดโพดรีดเอา ลองเอาลูกชิ้นดู ยายายันบ่อิ่มก็เลยทอดลูกชิ้นใส่อีก โหระพา ไม่แม่ หลังจากที่หวยออกแล้วก็บ่มีแห้งกินข้าว <laughs>
เอาคือจังว่าป่าถูก
อืม
โอ้ยฝันเด็ดสามโตบ่ซื้อจักบาท ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะ
ฝันอันตรงๆเลยดิ
เออฝันแบบตรงๆเลย
อืมก็
ไปแปะ
อืม อืม
ไอ้พิงซื้อก็บ่ซื้อให้ เอามาไหมแป้ง แป้งมันหยำบ่ได้มันคาแขว
อันนี้แผ่นแป้ง จุ่มน้ำแบบ ที่จริงบ่ต้องจุ่มโดนกับกระแสไปหน่อยมันหยอกแข็งๆมา สูตรใครสูตรมันพี่น้องเอ้ย แซ่บสุดๆ อืม อ๋อไปเอ้ยเสียงหย่ำ เขาเจ้าขายเป็น เป็นกล่องแบบที่นี่ เท่ากับ แช่ตู้เย็นไว้ได้หลายมื้อแต่ว่าปกติมันจะมีมะม่วงนะคะแต่ว่ามะม่วงมันสุกแล้วเอาไว้โดนโพด บักพริกแบบคำละหน่วยหน่วยละคำ หิวบ่ ไปไหน ฮะ เอิ้นเห็นหยัง เดี๋ยวเฮง กินยากแต่กินแต่แซ่บ อืม กล้วยอืม กระเทียม นั่นหยัง ฮะ อืม กัดกระเทียมตาม
นอนบ่หลับอีกแล้วมื้อแลง
คือน้ำเหล็ก
เสียดายกินน้ำเหล
ให้ได้ มือเหล็กแล้ว
มื้อนี้วันหยังวันอังคาร
มาตรงๆเลยเสียดายเนาะ
โอ้ยตรงๆคักเที่ยวนั่นก็เสียดายนอนบ่หลับเบิดคืน เที่ยวนั่นก็สินอนบ่หลับเบิดคืนนี่ล่ะ
เอาเรื่องเลขนี่สิ อันนี้ปิงแวะซื้อที่ปั๊มปตทเลย เป็นด่านของฝาก แตงกวา ใส่กล้วยนำมีบักม่วงอยู่พี่น้องเขาจะเอาบักม่วงแต่มันสุกก็เลยเอาถิ่ม อันนี้โหระพาเราเอามาเพิ่มเอง เราจิ้มกับเพิ่มถั่วเอา แล้วกระเทียม ใส่ลงไปสิคำใหญ่โพด อืมเพิ่มเพิ่มความเข้มข้นโดยถั่วพี่น้องเอ้ย เสียดายหมองเปอร์เซ็นต์ลดออกลงเก่าหนึ่งนี่ดิ ก็ถึงเรื่องเลขพี่น้องเอ้ยเลขออกบ่มีแฮง อืม แหมกระเทียม แสบลิ้นดีครับพี่น้องเอ้ย เห็นไหมอืม อืมอร่อยมาก แตงกวาน้ำจิ้มก็เผ็ดนะคะ แต่ว่าเราเพิ่มความแซ่บ ด้วยบักพริก มีกล้วยมันก็จะออก เฮ้ยบ่แม่นมีบักม่วง มันก็สิแบบ แช่ไว้ กินยาก แนวไหนยากนี่มัก ตอนแรกพี่ว่าจะกินผัดซีอิ๊วนะเพราะว่าข่านหั่นพี่น้องเอ้ยขอล่างเลยขอข่านหั่น หอมยาๆจัดการให้ทุกอย่างเลย อืม นัวนัว เผ็ดปลายๆ เอาเป็นเนื้อไก่ก็ได้นะ แต่ว่าขอยสิลองเฮ็ดแบบ น้ำจิ้มมันอยู่ เพราะว่า เปลี่ยนจากอันนี้เป็น อ่าหมูยอก็ได้เป็น ไก่ก็ได้เป็นเงี้ยก็ได้เป็นเนื้อสัตว์ก็ได้ แต่น้ำจิ้มนะผิงทำไม่เป็นเราสิลองเบิ่งใน YouTube ดู ใส่เข้าไปหมักพริกบักเผือกนี่ นี่ อืม แหงเป็นคนกินน้ำจิ้มเปลืองไปหน่อย กินคำนี้แล้วก็ เอ้ย นี่คำนี้ไง อืมอืม เราพากินกับอะไรก็อร่อย อืมครับ ขอนแก่นเขาจะดัง ไม่ใช่ดัง อุดรบ่แหนมเนืองวีที่แต่ยี่ห้อนี้ก็แซ่บเพื่อน แต่ข่อยเผ็ดตอนนี้ คำนี้ขอไม่ใส่พริกแล้วกัน อืม ที่ร้านเขาเจ้าก็ขายแผ่นแป้งเพิ่มนะคะ ห่อละยี่สิบบาท อืม อร่อย อันนี้ feel มันจะเหมือนหมูยอแต่ว่า ก็ไม่หมูยอไปซะทีเดียวนะ เขาทำเป็นไม้ ไม้ละ ห้าไม้ ห้าไม้เอ่อ ห้าไม้ร้อยเก้าสิบบาท สิบไม้สองร้อยเก้าสิบ มีแบบ อืม สลัดเนี่ยเขาก็แถมมา ซูซี่ลูก อย่าเพิ่งกวนนะลูกนะ ขอกินแป๊บหนึ่งลูก อืม ใส่ทั้งอืมเอียงเกาะ อ่ายังไม่น้อยนึง ใส่ทั้ง อ่า เอียงก่อนเนี่ย แตงกวา ใส่ทั้งลูกชิ้นทั้ง ผักแพรวพี่น้องผักแพรว อีเลิศไหมอีเลิศ ผักนั่งเลิศ น้ำจิ้ม นั่งห่อกินกันเป็นเมียง แซ่บเลย ได้หลายคำเลยพี่น้อง หาไม่ ก็ได้หลายเติบ อืมบักพริกนะ คำนี้ลูกโดด กล้วย กระเทียม ว่าไม่มีกัดเลย อืม เอาแบบไม่ไผเขาใกล้ อืม โอ้โอ้ อืม นุ่ม ครบทุกอย่าง แซ่บ เผ็ด ลูกโดดมาก คนถือลายป่ะแม่ คนถือเลขลายป่ะ
ไม่รู้ฉันไม่รู้เรื่องของคนอื่น ฉันรู้แต่ว่าฉันไม่ถูก
ได้ยัง
เฮ็ดเครื่องมาต้มใส่อันน้ำมันส้มคน
รู้ว่าเผ็ด เสียดายเนาะขึ้นแล้วขึ้นอีก
เสียดายเสียดายอีหลีอีหลอ
มาแบบตรงๆ มาได้ถืออยู่บ่
ถูกเศร้าอะ
อืม
หกหา
อืม
เพราะว่ามากันลูกกันนี่นั่นเขียนให้มัน ห้าหกศูนย์ก็เลยมาตัดเอานะ
ลูกเพื่อน
ลูกแก้ว
อืม หัวหน้าไหม <laughs> เอาละดิ
งวดหน้ามันจะสามตัวตรงแบบนี้ไหม
อืม อืมเผ็ด อืมพริก แตงกวาบะหมี่ไหม ได้ยัง
เอาแต่มาอัดไว้เรื่อยมาเขาไปกลัวขยะ
เออ แต่สินั่งคิดเสียดายด้วยเนาะวันนี้เนาะ
ไว้เบิดขึ้นแล้ว
เบิดขึ้นนอนบ่แล้ว
คือศูนย์คือศูนย์สี่หนึ่งอ่ะ
เออ
เมื่อถึงยังไปแกะ เออเพื่อน
เออมันมาตรงๆแหละเนาะ เขาว่าแต่แม่บอก ศูนย์เก้าหนึ่งก่อนบอกศูนย์สี่หนึ่งเขาก็สิซื้ออยู่
สี่หนึ่ง แต่ใช่ก็ว่าเออกระยันตัวเล็กตัวเก่าที่มันเคยฟันที่มาออกอีกนะฟันฟันฟันแบบนี้นะ
อืม
มันคือบ่ค่อยอ่อน
แช่โดน
คือมันเอาไว้ดนบ่
แช่เย็น บักม่วงจนสุกไปแล้ว อืม แซ่บ
นั่นละกินกระเทียมมันเสียบ
เออ เครื่องเผ็ดเครื่องแซ่บ
ลูกชิ้นเอ็นหมูแซ่บบ่
แซ่บอยู่ เอ็นเนื้อกะ มันสิเอ็นมันสิมีความแบบกรึบๆ อ่า อืม ข่อยซื้อทะเบียนรถข่อยพี่น้องหมุนเอา เก้าสี่หนึ่ง อืม หมุน ถ้าจะเป็นรุ่นเอ่อรางวัลที่สองบัตร <laughs> รุ่นรางวัลที่สอง
อีเหียนฟ้องว่า อีเหียนว่าพอพอมึงจองไว้เนี่ยบันจะเป็นถามพอพวงว่ามันสิได้ไปจองอีหยังเลย แต่บ่ในใจเนี่ยมัน
จ่ายแล้วขอจ่ายแล้วอืม
บ่
เรียกยังไง
สี่แปดสี่แปดสามเจ็ดสามสี่เอ้ยสามเจ็ดสามแปดสี่แปด
ข้อยก็ซื้อที่แบบทะเบียนรถเก่า
บ่
แต่บ่ออก ผักหมดกะฮอ
เสียใจเสียดาย
ก็สินั่งพะวงอย่างนั้นนะโอ้เสียดายเด้เสียดายเด้เด้ อืมสดีซื้อ บาดยามถึกหน่อยๆก็โอ้สดีซื้อหลายๆ อืม สิเป็นเส้นนั่น ซูซี่ลูก อืม บักพริกบ่สู้พี่น้องเผ็ด แสบหน้าอก อืมกล้วย กล้วยเผ็ด อืม มาห่อผมเลย
อืม นี่เรื่อง
<laughs> มีบ่มีอารมณ์กินครับ
บ่ถือก็ยังเสียใจที่ว่าหูแล้วบ่บ่ซื้อนะ
ถ้าออกไกลๆนี่สิบ่เสียดายเลยเตียว
อืม มันถือก็ถือก็บ่เสียใจ
อืม
อันนี้งง
มาตรงๆ แต่หกหานี่บ่ได้อยู่ในหัวเลยพี่น้อง เอาถึงเลขไทย หวยรัฐบาล
เหลือสามโลสุดท้ายโลละสองร้อย มันคุ้มโลสองร้อยยี่สิบ
นั่นน่ะ
อืม มีของ
กินอยู่บ่กินข้าว อือ ผักเบิด พอดี พอดีกับน้ำจิ้ม แป้งนี้เขาไปทำสลัดโลนะผมเคยซื้อมาทำอยู่ เขาเรียกว่าแป้ง ปอเปี๊ยะเวียดนาม อืม
ยังไง ลูกค้าบอกกูนัดตีสองมึงโทรไปถามน้องเขามึงบอกว่านัดตีสามครึ่ง กูมาถึงนี่ตีสามดูหน้าสภาพ
ก็สวยดีออก
แล้วรถเบนซ์กูหายไปไหน
ฉันเอาไปขายใช้หนี้
ตอนนี้ขับรถที่ด่านคันเดิมดูลูกกายกูสวยคนนี้สวยละกู
น้ำจิ้มหมู
วันนี้ขอเสนอคอนเทนต์แต่งหน้ากับผีนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับรถมิลานสิบเอ็ดปีมีวิญญาณแฝงมาให้ด้วย
กูเนี่ยแหละติดอยู่ในรถ
ห่อไป ห่อแต่แป้งกับหมู
กับรายการ แต่งหน้าคนอวด แต่งหน้ากับผีก็ได้น้องอยู่ออสเตรเลียแต่ดิ้นรนมากให้มาดามแพมมาแต่งหน้าให้น้องเนี่ยค่อนข้างมีทุนความหล่ออยู่แล้วนะคะสุดท้ายก็คือจ้างดิฉันมาทาแป้ง
กล้องไม่ค่อยดีเลยอ่ะ คิ้วทำไมไปถ่ายไม่ค่อยติดเลย
เป็นแม่ชีช่วงนี้ชีบวชชีอยู่พี่นี่โทรมาบอก ลูกค้าต้องแบบตีสาม
เดี๋ยวบอกพริกกับกระเทียม อร่อย ถ้าเป็นเนื้อปลาที่พี่น้องแห้งสิแซ่บเนื้อไก่ไปซั่น
รีบมาเจอบานคอ บ้านน้องอยู่ใกล้บ้านเคภูมินะครับกายถามว่าเคยเจอเคภูมิหรือว่า บ้างไหม น้องก็เลยบอกว่า
อืม
ลองดูค่ะ ใช่ได้พูดเอง ปรับได้ อยากว่าเฮ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
หมด
จะเป็นยังไงอ่ะหันหน้าไปให้ดูเลยค่ะ ตอนนี้นะคะผิวหน้าน้องคือใส สะอาด
ถ้าสมมุติจ่ายเต็มสิได้หลายบ่บ่ได้หลายดอกไม้น้อยก็ได้หลายกว่าเก่า ฮะ เสียดายมันอั้นพี่น้องเอ้ยเลขอะไร ลอตเตอรี่ก็มีอั้นเด้ อืม น้อง อืม
เฮ้ย
แล้วจะไล่สวยบ้าง
ได้ไล่ไป
อืม ดูพักกันไปจ้ะ
ออกไปโทรหาเหลียบปลากัน เหลียบปลากัน
เอาไปหน้าบ่
เอาเงินลอยไปตัวนอกบ้านนั่งลอยเสียบ่ หวยก็บ่ถือ
ปวดแล้ว
หวยก็บ่ถือว่า เงินลอยเสียอีกอยู่
ตูนนั่นก็ให้เรา
ศูนย์ห้าหกศูนย์หกห้า
ตูน บานนี่ตัดบ่
อยู่ใน
หมดแล้วบ่
บ่บ่
ขับรถมากินไป ครับเพื่อ
พอกันที่มาพี่น้องสวัสดีจ้าไปน้ำเลขบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายได้ไหม ปวดเล่า ปวดเล่า